นี่นะคะเราถึงเขื่อนป่าสักแล้ว ไปเดดี้โฮคือทุกคนมันติดเขา นี่สวยมาก
อยากมาถ่าย เอ็ม วี ที่นี่เลย
ต้นไม้ ไม่เจออะไรเลย ทำอีกแก้วนึงให้กับเพื่อนเรานะคะ
อืม
นี่ในของเรา ทำอีกแก้วนึงให้ ลองชิมที่คนก่อน
มันกลายเป็นลาเต้ปะมันกลายเป็นอะไร
เออ มั้ง น้ำตาลสอง คอฟฟี่เมทสองถุง
แบ็คเมย์ตอนเช้าเลย วันนั้นมีเบสมั้ง มีเบส มีพร้อม มีกู มีเมย์ มีเมย์ โอ้โห ขี้อยู่นะ
ฝนจะตกอีกแล้วอะทุกคน คือฟ้ามืดมากตอนเนี้ย จะได้ถ่ายงานไหมนะ พี่ปิ๊มหาพี่จ๋าไหมหาพี่จ๋าไหม มาหาพี่มา อ่ะ บีมน่ารักมากเลยฮะ ผมชื่อบีมบีมฮะ บีมบีมไม่มีหู แม่แม่แม่
มันเหมือนแบบชาวชาวเล็กอะ
君の虜になってしまえばきっと。
ก็
ไม้ขุดออกไหม
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ สวนดาวเรือง เป็นสวนดาวเรืองที่อยู่ข้างหลังบริษัท บริษัทอะไรล่ะ
เฮ้ยโรงแรม
เป็นสวนดาวเรืองที่อยู่ข้างหลังโรงแรมที่เราพักกันนะ คือทุกคนมันติดเขา นี่สวยมาก คือถ้าไม่ใช่หน้าฝนน่ะ ทุกอย่างจะดีมาก ดินก็จะไม่เฉอะแฉะ ท้องฟ้าก็จะโปร่งใส นี่ เห็นไหมอ้าวนิ้วบัง สวยมาก
อยากมาถ่าย เอ็ม วีที่นี่เลย
เสาอย่างเงี้ยจะสวยมากเลยเว้ย
อะไร
ไม่มีเสาอ่ะ
กูว่ามีนะกูว่ามีดี
จะสวยมาก ทุกคนคือ เนี่ย ถ้าเกิดว่า วู้วู้ วู้วู้
แต่เขาก็เห่าไป
หนึ่งสองสาม อ่ะต่อไป อันนี้แบบสุดใสเลยนะคะ เอาละครับ หนึ่งสอง ฝนจะตกอีกแล้วอ่ะ ที่ดิน ที่ดิน คนเยอะมาก โอเคค่ะ เราอยู่กันที่ Daily Home นะคะ ก็คือเป็นไอศกรีม homemade สกู๊ปหนึ่งหกสิบบาท สองสกู๊ปแปดสิบบาทนะทุกคน คืออิมสั่งรสกุหลาบมาเดี๋ยวจะมาชิมกันว่าจะเป็นยังไง ได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้ยินค่อยแฉะสับ มีคนบอกว่ารสนี้อร่อย
รสอะไรนะ
กุหลาบ
กุหลาบอ่ะ
ในรสกุหลาบนะคะชิมได้อุ้ยอร่อยจริง
แหนมอยากกินของแหนมบ้างอะ ลองชิมของแหนม
อันนี้รสอะไรคะ
รสเออเชอร์รี่บันดี
เฮ้ยอร่อย
เชอร์รี่บันดี
อืม เหมือนวานิลา
อร่อยว่ะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย smooth แสดงว่านมที่นี่เขาดีเพราะว่าอะไรนะ เป็นนมเขาเด่นใช่ไหมเออเป็นวัวสุขภาพดีอะไรอย่างงี้อุ้ยรู้ข้อมูลอ่ะเราลองชมชมชมพูฟ้า
นมเขาเป็นวัววัวสุขภาพดี
เหมือนไอศกรีม rainbow ปะ
เออ
อืมอันนี้อร่อย อันนี้ไม่เลี่ยน ไปจ้ะ ไป
One hour later.
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราถึงเขื่อนป่าสักแล้ว ไม่น่าเราดำจังวะ ถึงเขื่อนป่าสักแล้วทุกคนสวยมาก ไหนอะ กว้างมากแต่ว่าก็เฉยๆมากเช่นกัน สวยมาก นี่เราถึงแล้ว ท้องฟ้าโปร่งมากแต่ว่า ฝนตกมันก็อาจจะดูลื่นๆนิดนึงทุกคน เฮ้ย เนี่ยแหละจุดหมายที่เราอยากจะมากัน แต่ว่าเพิ่งได้มาวันนี้วันที่สองเพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักมากก็เลยไม่ได้มา ใช่ไหมเชอรี่
ใช่แล้ว
เชอรี่ไม่รู้หรอกว่าถามว่าอะไรแต่เชอรี่ตอบว่าใช่แล้วโอ้ขี้วัวขี้วัวเยอะมาก เขาบอกว่าจะมีวัวมานะแต่คือมัน
ทั้งรองเท้าเลย
ใช่แต่วัวไม่ได้มาตรงเนี้ย แต่วัวเขาไปตรงนู้น วัวเขาไปตรงนู้นกันแต่ว่าพอฝนตกหนักๆอ่ะ รถก็ลงมากไม่ได้เพราะมันติดลม สวยมาก โอ้ยเหมือนเส้นขอบฟ้าเลยอะ พี่แบมต้องมาอยู่ตรงโน้น ดูนะคะสภาพเท้าทุกคน ตอนฝนตก ทุกคนไปแบบ วิแต่สวยนะ อืมกุ้งกินแล้ว ชอบกินปลาหมึกอ่ะชอบกินปลาหมึก
ได้
ค่ะก็ตอนนี้เรามาแวะปั๊มพักนะคะ เพื่อจะแวะเซเว่นเข้าห้องน้ำห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อย ตอนนี้เรากลับกันแล้ว ก็ยังอยู่ที่แถวแถวเขาใหญ่อยู่ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงไหม เพราะว่าเสียงรถแล้วก็เสียงข้างนอกดังมาก ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่ม ประมาณ หกโมงครึ่ง เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว อิมก็จะปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าก็หมดวันแล้วเหมือนกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด
แชร์
กด
subscribe
<laughs> ให้กับอิมด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
เป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าขอให้สนุกกับคลิปนี้นะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้อิมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ